เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางเทิร์นคูปไมเนอร์มิดฟิลด์ดัชแมนของทางอัตแลนตาจากการที่เขาเป็นอดีตศิษย์เก่าของทางอาร์เนอร์สล็อตสมัยที่พวกเขาทั้งคู่ยังอยู่กับทางต้นสังกัดเก่าอย่างทางอาเซตอักมาในศึกเอเรดิวิชีลีกของประเทศฮอลแลนด์ในลีกบ้านเกิด นั่นจึงทำให้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พวกเขาจะถูกเชื่อมโยงเข้ากับทางสโมสรลิเวอร์พูลของเราจากการเคยร่วมงานกันมาดังกล่าว แม้ว่ามันจะมีการออกมาปฏิเสธรายงานนี้ไปแล้วหลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านี้ก็ตามที เมื่อวานนี้มันก็มีความพยายามจะจุดประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นกระแสที่จุดแบบไม่ติดเพราะทีมเต็งที่จะได้ตัวเขามาโดยตลอดก็คือทางม้าลายยูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่ร่วมศึกเกาโชเซเรียอา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลากาเซตตาเดลโลสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนมักโกรนีก็มีการระบุออกมาเลยว่ายูเวนตุสสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขเรื่องค่าตัวของนักเตะกับทางอัตแลนตาได้แล้วที่สนนราคา 60 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 51 ล้านปอนด์ด้วยกันหลังจากการเจรจาที่ลากยาวมานานซึ่งทำให้ดีลนี้น่าจะจบลงได้ทัน deadline ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในช่วงสิ้นเดือนนี้ ขณะที่ตัวของทางคูปไมเนอร์เองก็มีการดำเนินการอยู่เบื้องหลังสำหรับการผลักดันการย้ายทีมครั้งนี้ด้วยตัวของเขาเองอีกด้วยหลังจากเป็นคนร้องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมกับทางอัตแลนตาเพื่อเร่งดีลดังกล่าวให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด นั่นเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความประสงค์ของเขาที่อยากจะย้ายไปอยู่กับทางเบียงโคเนลี่ดังกล่าวข้างต้นดังนั้นจากสถานการณ์ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้มันจึงเป็นเครื่องที่สามารถยืนยันได้เลยว่าลิเวอร์พูลของเราหาได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับดีลดังกล่าวข้างต้นไม่อย่างที่มีความพยายามจะกล่าวอ้างกันออกมา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทางฝั่งของนักเตะขาออกกันบ้างดีกว่า หลังจากก่อนหน้านี้ทีมของเราเองก็มีการปล่อยตัวนักเตะออกไปซึ่งเป็นบรรดาแข้งส่วนเกินและรวมถึงบรรดาดาวรุ่งทั้งหลายไปอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคนหนึ่งที่อยู่ในข่ายที่จะถูกขายทิ้งโดยเช่นเดียวกันก็คือไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราหลังจากสโมสรมีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้สูงถึงระดับ 20 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวท่ามกลางความสนใจจากทางอัตแลนตาในศึกเกาโชเซเรียอาและอาร์เบ ไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาที่มีความพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขามาตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์นี้แล้ว ทว่าประเด็นปัญหาก็คือมันยังไม่มีสโมสรใดเลยที่ยอมจะจ่ายเงินค่าตัวของนักเตะตามที่ลิเวอร์พูลของเราได้ตั้งเอาไว้ดังกล่าวข้างต้นจึงทำให้การย้ายทีมของทางมอร์ตันถูกลากยาวออกมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ออกมาเปิดเผยว่าห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกำลังหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางมอร์ตันและคนที่เป็นการสั่งการเรื่องนี้อยู่เบื้องหลังก็หาใช่ใครที่ไหนหากจะเป็นทางชาบี้อรองโซนายใหญ่ไฟแรงจอมแท็กติกของพวกเขาเองอรองโซก็เป็นอดีตมิดฟิลด์ระดับตำนานของสโมสรเราอยู่ด้วยเช่นเดียวกันและเขาก็มีความประทับใจในตัวของมอร์ตันเป็นการส่วนตัว เมื่อเป็นเช่นนั้นตัวของเขาเองจะมีการร้องขอดีลนี้ไปยังฝ่ายบริหารของทางสโมสรเลเวอร์คูเซ่นและก็ได้รับการอนุมัติตามคำขอดังกล่าวข้างต้นลงมาแล้วด้วย เพราะว่าสิ่งที่ทางเลเวอร์คูเซ่นได้ยื่นข้อเสนอในเบื้องต้นมาให้กับทางลิเวอร์พูลรับเอาไว้พิจารณานั้นยังคงเป็นเพียงเงื่อนไขขอยืมตัวนักเตะไปใช้งานเป็นการชั่วคราวด้วยสัญญาระยะสั้นถึงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ก่อนซึ่งทางเลเวอร์คูเซ่นก็พยายามที่จะโน้มน้าวทางลิเวอร์พูลของเราให้เห็นถึงข้อดีหากยอมปล่อยยืมตัวนักเตะในครั้งนี้ว่าถ้าเจ้าตัวสามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมค่าตัวของมอร์ตันเองก็มีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นมากกว่านี้หลังจากสิ้นสุดสัญญายืมตัวดังกล่าวข้างต้นเรียกได้ว่ามันจะเป็นดีลที่สามารถ win-win กันได้ในทุกฝ่ายแต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายก็จะอยู่กับทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราว่าจะเห็นด้วยกับข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นของทางเลเวอร์คูเซ่นหรือไม่อย่างไรกัน ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการย้ายออกไปของนักเตะภายในทีมของเราเองกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ก็มีกระแสข่าวลือหนาหูมาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางโจโกเมสปะกลังสารพัดประโยชน์ของทีมเราหลังมันมีความชัดเจนแล้วว่าเจ้าตัวเป็นตัวเลือกอันดับสุดท้ายในตำแหน่งปะกลังตัวกลางของทีมเราในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ต่อจากตัวเลือกลำดับแรกอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์อิบราฮิมาโคนาเต้และจอเรลคอนซา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาเปิดเผยว่าโกเมสได้รับการคาดหมายว่าจะถูกขายทิ้งออกจากสโมสรก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะปิดตัวลงในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว หลังจากมันคือตัวของทางสล็อตเองที่มีการแจ้งให้กับนักเตะได้รับทราบถึงสถานการณ์ล่าสุดไปแล้วด้วยว่าเขาจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัดสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ โดยเหตุนี้จึงทำให้ตัวของทางโกเมสเองต้องกลับมาพิจารณาอนาคตของเขาใหม่อีกครั้ง ประกอบกับการที่ลิเวอร์พูลของเราก็กำลังมองหาปะกหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพสำหรับการยกระดับแนวรับของทีม แต่เงื่อนไขสำคัญที่เราจะสามารถทำเช่นนั้นได้ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเคลียร์นักเตะเก่าออกไปก่อน เพื่อเป็นการเปิดทางให้กับแข้งใหม่ที่จะย้ายเข้ามาทดแทนในตำแหน่งเดียวกัน ดังนั้นโกเมสจึงเป็นตัวเลือกที่มีความเหมาะสมมากที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้ตัวของเขาเองก็ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แต่ล่าสุดทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซก็เป็นอีกสโมสรหนึ่งที่กระโดดเข้าร่วมวงพร้อมจะแย่งชิงลายเซ็นของดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเราก็คงจะต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดสำหรับดีลนี้ว่าท้ายที่สุดแล้วอนาคตของทางโกเมสนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรและอย่างไรกัน เมื่อพูดถึงนักเตะฝั่งขาออกกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับกลับมาดูฝั่งขาเข้ากันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลเดินเกมรุกอย่างหนักในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดรอบนี้ ก่อนที่จะมี deadline สิ้นสุดลงในวันที่ 30 สิงหาคม เมื่อเช้านี้มันก็มีประเด็นร้อนฉ่าออกมา หลังจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด ก็ออกมายืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเลยว่าลิเวอร์พูลได้เปิดการเจรจากับทางม้าลายยูเวนตุสในการขอซื้อตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลี ซึ่งเจ้าตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทางเบียงโคเนลี ล่าสุดทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นนี้ไปในทิศทางเดียวกัน พร้อมกับมีการลงรายละเอียดถึงที่มาที่ไปของดีลดังกล่าว ลิเวอร์พูลมีการติดต่อสอบถามถึงการคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีกับทางยูเวนตุสไปจริง ดอยกล่าว เขาอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับทีมดังจากเซเรียอาและค่าตัวในการย้ายทีมจะอยู่แค่เพียง 13 ล้านปอนด์ เขาจะมีอายุครบ 27 ปีในเดือนตุลาคมนี้ แต่เจ้าตัวก็ไม่เป็นที่โปรดปรานของทางเตียโก มอตตาเฮดโค้ชคนใหม่ของยูเวนตุส นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาหลุดทีมไปอย่างสิ้นเชิงตลอด 2 เกมแรก เคียซ่าเป็นนักเตะที่ลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เขาโด่งดังขึ้นมากับทางฟิออเรนติน่าก่อนจะย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสในช่วง 4 ปีหลัง เขาเล่นเป็นปีกได้ทั้งสองฝั่งอย่างเชี่ยวชาญ แต่หากมาอยู่กับลิเวอร์พูลตำแหน่งที่เจ้าตัวน่าจะถูกใช้งานมากที่สุด ก็คือการสร้างการแข่งขันกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในตำแหน่งปีกขวา ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาผ่านการลงสนามให้กับยูเวนตุสรวมไปทั้งสิ้น 37 นัดจากการแข่งขันทุกรายการ และฝากผลงานทำไป 10 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ ขณะเดียวกันเขาก็ยังลงเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีไป 4 นัดในการแข่งขันยูโร 2024 อีกด้วย หลังจากฟังเรื่องราวการไล่ล่าตัวทางเฟเดริโก เคียซ่ามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดรอบนี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูการตัดสินใจของนักเตะเอง ที่น่าจะเอาชนะใจบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายหลายท่านได้อย่างไม่ยากเย็นนะ เพราะนอกจากเขาจะมีค่าตัวสุดถูกที่ทางยูเวนตุสได้ตั้งเอาไว้เพียงแค่ 15 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 13 ล้านปอนด์แล้ว ในส่วนของค่าเหนื่อยเองเคียซ่าก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้ย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้ แม้ว่านั่นอาจจะหมายถึงการที่เขาต้องปรับลดค่าเหนื่อยลงมาอย่างมีนัยสำคัญ จากเดิมที่เจ้าตัวรับอยู่ปัจจุบันกับยูเวนตุสที่ 9,260,000 ยูโรต่อปี หรือคิดเป็นราว 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ตามการรายงานข่าวจากทางทริบูน่าก็ได้ระบุว่าเคียซ่ายินดีจะปรับลดค่าเหนื่อยลงมาเกินครึ่งหนึ่ง เพื่อให้เขาได้ย้ายมาลิเวอร์พูลในหนนี้ นั่นจะมาอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ 4-5 ล้านยูโรต่อปี หรือคิดเป็นราว 65,000 ถึง 81,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งก็เป็นการแสดงออกให้เห็นถึงความกระตือรือร้นอย่างยิ่งของเขาที่อยากจะย้ายมาเมอร์ซีไซด์ ข้อมูลดังกล่าวข้างต้นก็จะไปตรงกับสิ่งที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนเองได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ด้วยว่าเคียซ่ามีความต้องการอย่างแรงกล้าที่อยากจะย้ายมาพิสูจน์ฝีเท้าของตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีก แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ